สวัสดีค่ะทุกคน เรียนปี1จบแล้วก็จะขึ้นปี2สาขาสื่อสารการแสดงอย่าไปเครียดกับเรื่องเรียนให้มันมากเพราะว่าเราจะประสาทแดก มันผ่านไปเร็วมากๆอะไรที่เราไม่เคยทำเราก็จะได้ทำ คือวันนี้กลับมาแล้วกับในรอบ10 ปีหรือว่า20 ปีอะไรสักอย่างปิดเทอมก็เลยแบบว่าเฮ้ยแบบเสียดายเวลาที่เราว่างๆก็เลยอยากจะมาทำคลิปแต่งหน้าอะไรต่างๆเมาส์มอยอัปเดตชีวิตกันบ้าง everyday look นะคะของการไปเรียนในมหาลัยแล้วก็จะมาพูดได้ว่าแบบเฮ้ยขึ้นปี1เรามีอะไรบ้างชีวิตเราเปลี่ยนไปยังไงเราอยากจะมีอะไรอัปเดตให้เพื่อนๆฟังมากมายเลยนะคะแต่งไปเล่าไปอะไรแบบนี้นะคะใส่คอนแทคเลนส์ดีป่ะทุกคนแต่แบบปกติเราไปเรียนเราก็ไม่ใส่คอนแทคเลนส์นะก็คือถ้างั้นไม่ต้องใส่ละกันเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวบำรุงนะคะเรียนปี1จบแล้วก็จะขึ้นปี2แต่ว่าเป็นปี2 summer เนาะค่ะเริ่มต้นปี1ของเราก็คือการที่เราเนี่ยได้ติดมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะคะทุกคนสาขาสื่อสารการแสดงก็คือคณะนิเทศศาสตร์นั่นเองค่ะถามว่าผิวดีขึ้นไหมก็เฉยๆนะแต่ว่าสิวมันไม่ขึ้นแล้วเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเราเป็นคนที่แบบสิวขึ้นบ่อยมากต่อมาก็จะลงเป็น cushion นะคะเป็น cushion ยูตัวนี้นะคะพอขึ้นปี1แล้วคือแบบว่าโหยเปรี้ยวซ่าแต่งหน้าบ่อยทุกวันคือสมัยก่อนเนี่ยนานๆเราแต่งหน้าทีใช่ปะเราก็จะชอบลงรองพื้นเนาะแต่พอเวลาเรามาคลุกคลีกับเรื่องการแต่งหน้าเนี่ย cushion เป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆก็คือบางเบาผิวสวยและที่สำคัญไม่ต้องลงอะไรมากมายตอนนี้ที่ปิดเทอมนะคะก็คือเกรดปี1เพิ่งออกสดๆเลยเทอม2เกรดดีกว่าเทอมแรกแน่นอนแกคือถามว่าเราตั้งใจเรียนไหมเราก็มีแบบว่าปล่อย feel feel บ้างนะคะเพราะว่าเราไม่อยากเครียดจนเกินไปบางวิชาที่มันเป็นวิชาหลักเนี่ยถามว่ามีเครียดบ้างไหมก็คือมีเครียดเหมือนกันนะสิ่งแรกที่เราจำเป็นก็คือการที่เราจะต้องโฟกัสตัวเองแบ่งเวลาของตัวเองให้ดีๆนะคะแล้วก็อย่าไปเครียดกับเรื่องเรียนให้มันมากเพราะว่าเราจะประสาทแดกพอเราลง cushion เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาลงเป็น blush ตัวนี้นะคะทุกคนเราชอบมากเลยนะน่ารักมากเลยคือเราอะทาไปทุกวันนะคะทุกคนเพื่อความแบ๊วช่วงปี1เทอม1นะคะเราจะเรียนเป็นทฤษฎีหมดทุกอย่างเลยก็คือเป็น feel เหมือนการเตรียมพร้อมเพื่อจะเรียนการแสดงเทอม2นะคะคือเทอม1ก็อาจจะแบบอ่อมๆเบื่อๆหน่อยนะนิดนึงก็จะเป็นการเรียนในห้องซะส่วนใหญ่วิชาหลักก็จะเป็นของการแสดงนั่นแหละก็จะเป็น feel แบบว่าการ
สื่อสารด้วยภาพ การแบบแปลความหมายภาพต่างๆ แล้วก็วิชาแบบวิชาอื่นๆก็จะมีภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ยอาเซียนอะไร feel นี้วิทยาศาสตร์ก็มีนะ
แล้วเทอม1เนี่ยก็ผ่านไปนะคะเราก็จะมาเครียดกับเทอม2ก็คือเราจะได้เรียนการแสดง
ตอนแรกรู้สึกว่าแบบเฮ้ยต้องท้าทายต้องอะไรแน่ๆเลย
แต่การแสดงคือแบบทำให้ฉันเครียดเครียด เครียด เครียดตอนสอบ final สุดๆนะเพราะว่าจะมีการทดสอบ final ก็คือ1เป็นการบทเดี่ยวแล้วก็2เป็นบทคู่คือเครียดทั้ง2อย่างคือจากที่กลายเป็นชอบอะพอเราได้เรียนจริงๆแล้วทุกคนมันจะเรียนลึกไปมากกว่านั้นก็คือแบบว่าไม่ชอบเลยอะกลายเป็นแบบไม่ชอบเลยแต่เราก็แบบว่าคือพยายามศึกษามันให้เยอะๆยิ่งไม่ชอบ เราจะยิ่งเรียนมัน
เพื่อเอาชนะมันแกถูกต้องมันคือสิ่งที่ถูกต้องท้าทายสุดๆ
คือไม่ขาดเลยการแสดงเป็นวิชาที่เราจะไม่ขาดเลยเพราะมันเป็นการปฏิบัติแบบ4ชั่วโมงเลยแกแบบเทอม2ของปี1เนี่ยก็จะแบบว่ามีการแสดงเป็นวิชาหลักและก็จะมี drawing การวาดรูปต่างๆนะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใครแบบวาดรูปไม่เป็นก็ควรจะต้องแบบฝึกวาดตั้งแต่ตอนนี้เพราะว่าตอน drawing เนี่ยเราจะได้วาดไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะซึ่งวิชา drawing เป็นวิชาที่เราเนี่ยชอบมากๆคือไม่ขาดสักอาทิตย์หนึ่งเลยแล้วก็ไม่มีชิ้นไหนที่เราไม่ส่ง อันนี้ขอหยิบแยกมาไว้เลยนะคะทุกคนก็คือทาดา3ตัวนี้นะจ๊ะ item ที่เราใช้ทุกครั้งที่เราไปเรียนมหาลัยนะเราชอบแต่งหน้าแบบเดิมๆเนาะเราจะชอบโทนชมพูมากไม่ค่อยเปลี่ยนไปไหนสักเท่าไหร่ต่อมาก็ใช้เป็นตัวนี้นะคะทุกคนเป็นของซาสีจะลงไปที่เปลือกตานะ ก็เพราะมหาลัยของเรามันสามารถแต่งหน้ายังไงก็ได้แต่งตัวยังไงก็ได้ทำผมสีอะไรก็ได้เนาะมันเลยแบบว่าจึ้งนิดนึงอะแล้วถามว่าระหว่างเรียนเรามีกิจกรรมอะไรให้ทำไหมคือแบบกิจกรรมมันก็เยอะทำอะไรต่างๆเขาก็จะมีแปะไว้นะคะ
ไว้อาจารย์อะไรในคณะเขาก็จะบอกว่างานนี้นะต้องการนักแสดงไปทำละครเวทีของพี่ๆนะใครอยากสมัครน้องๆปีหนึ่งคนไหนสนใจก็ไป cast ไปอะไรได้นะคะ
สำหรับปี1เทอม1นะก็จะมีกิจกรรมอ้ำได้ทำมานะคะก็คือการประกวด brand am เนาะก็คืออ้ำก็เป็นส่วนหนึ่งของการประกวด brand ambassador นะคะจะบอกว่าสนุกมากนะคะมันก็ได้ประสบการณ์ต่างๆการเรียนการเล่นอะไรขอเล่านิดนึงตอนที่ฉันประกวด brand am คือเหนื่อยมากๆแกน้ำหนักลงไปเยอะเลยเพราะอย่างที่บอกว่าเส้นทางบ้านเราอะจากศรีปทุมห่างกันประมาณไปกลับก็40โลนะคะมันก็จะมีการตอบคำถามแสดงความสามารถพิเศษอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายไปหมดได้ไปทำตรงนั้นน่ะบอกเลยว่าคุ้มเราจะได้ประสบการณ์ต่างๆได้ลองหนึ่งมานะคะแต่ก็มีความสุขที่ได้ทำมันนะคะ พอมาถึงปีหนึ่งเนี่ยถามว่าเรื่องเพื่อนสำคัญไหมเพื่อนเนี่ยสำคัญมากๆเนาะด้วยการที่เราเรียนการแสดงเนี่ยหนึ่งแล้วมันจะต้องมีงานกลุ่มอยู่แล้วนะ
เราก็ต้องหัดเข้ากับสังคมให้ได้ทุกรูปแบบนะคะ
แป๊บๆจะขึ้นปี2แล้วทุกคนก็แบบว่าเฮ้ยใจหายนิดนึงถ้าเราคบเพื่อนดีเนี่ยเพื่อนก็จะพาไปในที่ดีๆอันนี้สำคัญมากๆนะเพราะว่าทุกวันเนี้ยที่เรียนได้อะไรได้ก็คือมีเพื่อนที่ดีคอย support กันและกันนะคะเพื่อนหลายๆคนก็คือช่วยเหลือเรานะถ้าเราแบบไม่ค่อยรู้อะไรตรงไหนเนี่ยอย่างน้อยก็คือทักไปถามเพื่อนก็ยังมีเพื่อนคอยตอบลองเลือกเพื่อนดีๆอะไรดีๆ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่สามารถเลือกได้เว้ย
เราไม่ได้บอกว่าแบบเพื่อนที่เราอยู่ตอนนี้ไม่ดีนะแต่เราบอกว่า
เพื่อนที่เราอยู่ตรงเนี้ยเป็นเหมือนสิ่งที่เขาคัดมาให้แล้วอะเราไม่ได้เลือกอะไรเลยอ้ำไม่ได้เลือกอะไรเลยเพียงแค่เราก้าวเข้ามาในมหาลัยเราเจอเขาเราคุยกับเขาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็แบบดีก็ work แล้วอะ
คือเราไปเลือกตอนไหนเหรอเราคัดตอนไหนว่าเพื่อนคนนี้ดีไม่ดีอะไรเงี้ย
ทุกสิ่งทุกอย่างคือเหมือนว่าวางมาหมดแล้วอะเราเหมือนไม่ได้เลือกนะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นอะมันดีมากแล้วเพื่อนทุกคนที่เรามีอยู่ตอนนี้ก็คือ work มากๆช่วยกันทำมาหากินช่วยกัน support แต่เสียอย่างเดียวมีเพื่อนกะเทยก็คือชอบเม็ดนะคะตอนนี้คือสวยแล้วพร้อมไปเรียนละ และช่วงนี้นะคะแผนที่เราจะขึ้นปี 2 ก็คือวิชาอะไรที่เราไม่ชอบเนี่ยพยายามทำมันก่อนก็ต้องบอกคำนี้ว่าถ้าเกิดคนไม่ชอบอะไรก็จะไม่ชอบเลยเนาะแต่ถ้าเกิดวิชาไหนที่เรารู้สึกว่ามันไม่ work แล้วมันต้องเรียนก็คือต้องเรียนไปแต่ว่าก็คือทำให้มันเต็มที่ที่สุดและล่าสุดตอนนี้สิ่งที่เรากำลังจริงจังก็คือการเป็นนางแบบนะคะยังทำงานเขียนคอนเทนต์งานรีวิวอะไรต่างๆก็คือทำอยู่คอนเทนต์ YouTube ก็จะกลับมาทำแล้วส่วนเรื่องนางแบบเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอีกรอบหนึ่งนะว่าเราเป็นยังไงเริ่มยังไงอะไรยังไงรายละเอียดต่างๆค่อยมาเมาท์มอยกันคลิปหน้าเนาะถามว่าณเวลาตอนนั้นตอนที่เราแบบส่ง port จนมาถึงตอนนี้ที่เราผ่านแล้วได้เรียนมาปีนึงเต็มๆแล้วเนี่ยเรารู้สึกเหมือนว่าเวลาเนี่ยมันผ่านไปเร็วมากๆเนาะอะไรที่เราไม่เคยทำเราก็จะได้ทำอะไรที่เราไม่เคยเห็นเราก็จะได้เห็นก็ขอย้ำอีกทีนึงนั่นแหละว่าเรื่องเพื่อนก็คือสำคัญเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจอยากไปเรียนไปเจอเพื่อนและวันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราขอไปม้วนผมแป๊บนึงเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ คือเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับแต่งหน้า Everyday Look ไปเรียนนะคะทุกคนสำหรับอ้ำก็มีแค่นี้เลยคลิปนี้ก็เป็นการอัปเดตชีวิตปีหนึ่งนะคะก็จบเป็นเพียงเท่านี้เนาะฟังได้ก็คือจับใจความได้คร่าวๆแล้วเนาะว่าคือมีอะไรบ้างอะไรต่างๆนะคะสำหรับคลิปหน้าอยากให้เราทำคลิปแบบไหนอีกนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ See you later bye bye แกปกติแล้วเนี่ยฉันเป็นคนที่แบบไม่ค่อยม้วนผมนะคะแต่ว่าพอดีได้เครื่องม้วนผมมาใหม่ก็คือเห่อนิดหน่อยนะก็คือจะชอบม้วนผมในเวลาถ่ายคลิปนะจ๊ะก็คือลองแบบตั้งลองเขาเรียกว่าอะไรลองฝึกไปในตัวนะคะทุก